นัดเจรจาไกล่เกลี่ยคดีแพ่ง นอกศาล ทำได้หรือไม่ แล้วถ้าทำได้ มีข้อควรระวังอะไรบ้าง สวัสดีครับ ทนายพรรคเม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการ เจรจาไกล่เกลี่ยในคดีแพ่ง นอกศาล ศาลนัดวัน ที่เท่าไหร่ไม่รู้แหละ แต่วันนี้เรานัดมาคุยกัน และตกลงกันได้ อ่า ทำได้หรือไม่ทำอย่างไร แล้วข้อควรระวังมันมีอะไรบ้าง ก็ต้องพูดเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เกิดกับตัว เออชีวิตเราก็ งานบริการอะเนาะ พอมันหมดประโยชน์แล้วลูกค้าก็ไม่ต้องการ ลูกค้ามีคดี มาแจ้งว่าให้ทนาย ไปคดีนี้ให้หน่อย แต่ก็ยังไม่ได้จ่ายค่าจ้างไง เออ จนวันพรุ่งนี้ วันนัดศาลแล้ว ทนายลงนัดไว้แล้ว ลงไว้สองเดือน พูดง่ายๆว่าวันนัดวันนี้ทนายเสียไปแล้ว ตั้งแต่สองเดือนที่แล้ว แทนที่จะเอาไปใช้อย่างอื่นได้ จะเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องงานอื่นก็เถอะ กลายเป็นว่า เขาไปนัดคุยไก่เกลี่ยกัน เมื่อวาน แล้วคุยกันได้ซะด้วย ได้ยอดถูกกว่ายอดที่ฟ้องมาตั้งเยอะ แล้วรู้ไหมเขาทำยังไงกัน เขา เอาเงินให้ A ฟ้อง B มาเราฝ่าย B A ฟ้อง B มาแสนหนึ่ง อ่ะ A กับ B มาคุยกัน ยอมจบที่ห้าหมื่น B บอกจ่ายห้าหมื่นจบ A บอกโอเค รับห้าหมื่นเดี๋ยวจะไปถอนฟ้องให้ แล้ววันนัดศาลวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวก็รอดูกันว่า จะมีเรื่องตลก แปลกๆอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า คืองานเราเป็นงานที่ค่อนข้างจะต้อง ระวังหน้าระวังหลังระวังข้างให้ลูกค้าไง ก็เลย ต้องรัดกุมนิดหนึ่งพลาดไม่ได้ พูดง่ายๆง่ายพลาดคอขาด พลาดลูกค้าคอขาด คุณก็เสียชื่อเสียงคุณก็ซวย อ่ะเรื่องนี้เอาเป็นว่าหนึ่งผมยังไม่ได้ตังค์สองเขาไปเคลียร์กันให้เองแล้วอ่ะผม ผมก็เจ็บแหละว่าว่าเฮ้ยผมอุตส่าห์นัดมาแล้ว คุณทำอย่างนี้กับผมได้ยังไง ผมอุตส่าห์ไว้เนื้อเชื่อใจลงนัดให้โดยยังไม่ได้รับเงินก่อน ก็เป็นเรื่องปกติของอาชีพมันเหมือนในหน้าเอ้ยนัดจะโอนกันวันนี้นะแต่แม่งไป เจอคนขายตรงเว้ยมันแอบไปโอนกันก่อนนายหน้ามันเจอคนขายตรงนายหน้าแม่งก็เป็นหมา อ่ะทรงมันเป็นอย่างนั้นงาน อ่ะแต่ไม่เป็นไร ผมจะขออนุญาตมาให้ความรู้แทนนะ จริงๆอะบอกกันตรงๆก็ได้ผมไม่ได้เครียดเรื่องเงินขนาดนั้น แต่ ถ้ามีมารยาทก็ ขออนุญาตนะ ก็อาจจะต้องให้ค่าเสียเวลาสักนิดนึงขอสักครึ่งนึงของที่ตกลงกันไว้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่ ผมก็เข้าใจว่าว่ามันลำบากช่วงนี้เงินทองมันหายากอ่ะ เอาเป็นว่า คุยกันได้แล้ว สมควรคุยกันไหม นอกศาล คำตอบแรกที่ออกมา เลยนะ ไม่สมควรชิบหายเลย ไม่สมควรอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนัดศาลแม่งวันพรุ่งนี้แล้วเนี่ยคุยกันเมื่อวาน วันสองวันจะนัดศาลอยู่แล้วแล้วคุณจะไปคุยกันนอกศาลทำมะเขือพวงมะเขือปอกอะไร ก็ไปตามนัดแล้วก็ทำสัญญายอมให้ศาลพิพากษาไปสิ บียินยอมจะชำระหนี้ให้ เอ จำนวน ห้าหมื่น บาท เอ ไม่ติดใจเอาความก็จบเรื่องแล้วศาลพิพากษารับเงินแล้วจบ จบเรื่อง มันจะเป็นการปิดคดีแบบ สนิท ปิดแบบไม่มีรูให้ มีเรื่องต่อมันเขาเรียกว่าไง มันเหมือนรักษาแผลอะไรเงี้ยผมเย็บแผลมา ทำไมจะต้อง พันผ้าพันแผลตลอดเวลา ทางทางที่ แผลมันก็เริ่มแห้งแล้วนะ เออทำไมต้องพันตลอด ทำไมจะต้อง แกะมาล้างทุกวัน ก็เพื่อป้องกันการแทรกแซงของโรคอาการลามปามที่มันจะเป็นไปได้ก็คือ เห็นชัดๆเลยนะ ที่อาจจะเกิด กรณีที่หนึ่ง รับเงินไปห้าหมื่นแล้วบอกว่าจะถอนฟ้องแล้ว แล้วแม่งไม่ไปถอนฟ้องให้ รับเงินไปแล้วด้วยนะ ไม่ถอนฟ้องให้ แล้วบีเสือกตายใจไม่ไปวันนัดศาล เอาเสลอเลยไม่ไปไม่ไปนัดศาลด้วย โดนพิพากษาเต็มฟ้องโอ้เกม เละ ฟ้องมาอีกแสนใช่ไหมจ่ายไปอีกห้าหมื่นเออเลอะเทอะ เอาเป็นว่า นี่คือกรณีโดนเกียนที่หนึ่ง กรณีเกียนที่สองที่อาจจะเกิด กรณีที่สอง ถ้าเขามาถอนฟ้องให้จริง อันนี้ต้องเท้าความนิดนึงการถอนฟ้องในคดีแพ่ง จริงๆเคยทำคลิปเต็มๆไว้แล้วทีนึง เอาเป็นว่ากรณีนี้แล้วกันถอนฟ้องแบบยังไม่ยื่นคำให้การ ก็คือสามารถถอนได้ อ่ะถอนแล้วนี่อ้าวก็จบเรื่องแล้วนี่ ปัญหามันอยู่ที่ว่าการถอนฟ้องในคดีแพ่ง ไม่ระงับสิทธิ์ในการนำคดีนั้นมายื่นฟ้องใหม่ แปลว่าอะไรอายุความกู้ยืมเนี่ยมันสิบปี นี่เพิ่งผิดสัญญากันปีสองปีนี่เอง วันดีคืนร้ายแปดปีข้างหน้าเก้าปีครึ่ง ดอกเบี้ยมันบานแบะเป็นล้านหนึ่งแล้ว เอามายื่นฟ้องใหม่ เอ้าคดีไม่ได้ขาดอายุความนี่ รอบก่อนเราถอนฟ้องนี่ เราไม่ได้ตกลงยอมความกันนี่ เห็นไหมความซวยที่แม่งอาจจะเกิดขึ้น นี่คือแนวทางว่าทำไมจะทำยอมกันได้อยู่แล้ว มึงก็ไปทำกันที่ศาลตอนนั้นไปกันที่ศาลตามที่ศาลนัดกันไว้เลย คุณจะมาทำกันนอกรอบทำไม อันนี้ก็เลยงง งง เออ แต่อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด การกระทำอะไรก็ขึ้นกับผลการกระทำนั้น ยอมประหยัดค่าทนายนิดหน่อย ผมไม่ได้เรียกแพงเลยนะคดีนี้ มันอาจจะกลายเป็นทำให้คดีคุณพังก็ได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหม เอางี้ แต่ไหนๆก็ไหนๆ ผมถือว่าเราได้มารู้จักกันแล้ว เราก็ให้ความรู้ดีกว่า เออ เราแทนที่จะเจ้าคิดเจ้าแค้นกัน วันหลังเอาเป็นบทเรียนแล้วกันเนาะ เรา เราขอตักเตือนว่า เออ เตือนเราเองด้วยว่าวันหลังจะรับงานจะลงนัดก็ให้รับเงินมัดจำงานไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่จริงๆก็เจ็บมาเยอะแล้ว แต่ก็ปากเบาใจดีรับปากง่าย มันก็เลยเป็นอย่างนี้ อ่ะ ทีนี้เรามาบอกวิธีการให้ว่าจริงๆแล้วการจะทำสัญญายอมนอกศาลนั้น ก็ย่อมทำได้ มีทั้งวิธีที่ง่ายๆเลย กับวิธีที่ค่อนข้างจะชัวร์อ่ะ ง่ายๆเลยและทำเองได้ก็คืออาจจะทำหนังสือสัญญาขึ้นมาฉบับหนึ่งก็ทำเหมือนสัญญายอมนี่แหละ ลงลายมือชื่อทั้งสองฝ่ายว่าจบเรื่องแล้วฝ่าย B จ่ายเงินฝ่าย A แล้วฝ่าย A รับเงินแล้วไม่ติดใจเอาความในคดีหมายเลขนี้ของศาลนี้อีกต่อไปแล้ว ประมาณนี้ก็พอได้เหมือนกันแต่จะให้รัดกุมขึ้นแนะนำให้อัดวิดีโอตอนลงลายมือชื่อทั้งสองฝ่ายเอาไว้ด้วยอันนี้แนะนำไม่ห่วงความรู้แต่อย่าทำให้เสียเวลากันนะไม่ห่วงความรู้วิธีที่ง่ายที่สุดวิธีที่สองและวิธีนี้ชัวร์จบคือจูงมือกันไปที่สถานีตำรวจแล้วไปลงบันทึกประจำวันลงลายมือชื่อทั้งสองฝ่ายให้ตำรวจนั่นแหละเป็นผู้ทำหนังสือสัญญาประนีประนอมยอมความให้ เท่านี้ก็จะมีหลักฐานไปค้ำในชั้นศาลได้ อย่างไรก็ตามคุณก็ยังต้องไปศาลอยู่ดี แล้วคุณจะมานัดกันนอกรอบทำมะเขือพวงอะไรอย่างว่าเนาะ เออ โอเค นี่ก็เป็น วิธีการที่ จะไปทำยอมกันนอกศาลก็ยอมได้ แต่ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร เพราะอะไรก็เสียนัดเพิ่มคุณต้องมานัดเจอกันนอกรอบอีกรอบหนึ่ง แถมสัญญายังมีโอกาสรั่วมีโอกาส ลามปามกลายเป็นแผล กลายเป็นโรคร้ายเป็นมะเร็งติดชีวิตคุณไปอีก เพราะฉะนั้น ง่ายๆถ้าคู่กรณีติดต่อมาว่า จะ ทำยอม ยอดนี้ได้ไหมถ้าตกลงกันได้ ก็ไปเจอกันวันนัดศาล ถ้าจะให้ดีก็ให้ทนายเป็นคนทำสัญญายอมกันให้ ถ้ามีทนายทั้งสองฝ่ายก็จะช่วยดูแลความถูกต้องเรียบร้อยแล้วก็จะได้ไม่โดนเอารัดเอาเปรียบในตัวสัญญา มันมีดีเทลเล็กๆน้อยๆที่ เขย่งกันเยอะถ้าไม่มีทนายอีกฝ่ายคอย มองนะผมผมบอกเลยว่ามันมีวิธีเขียน เขียนแบบเนียนอ่านไม่รู้เรื่องเออศัพท์กฎหมายบางทีก็อ่านยาก อ่ะนะแนะนำมีทนายก็ดีไม่ต้องแพงก็ได้เอาแค่ ช่วยมาดูแลให้เราคนที่มีประสบการณ์เขาจะอ่านเป็นไอตัวสัญญายอมเนี้ยว่าอย่างเงี้ยโอเคนะแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรเพราะว่า เจ้าหน้าที่ศาลตัวศาลเองก็จะทบทวนให้อีกรอบ ในตัวสัญญายอมนี้ก่อนจะพิพากษา ว่าเฮ้ยฝ่ายนี้มันไม่เสียเปรียบเกินไปหรอวะ ฝ่ายนี้มันได้เปรียบเกินไปนะอะไรอย่างนี้ อาจจะติงให้นิดหน่อย แต่อย่างไรก็ตามศาล ไม่ค่อยจะมาทะเลาะด้วยตรงนี้เพราะว่า อ้าวก็คุณตกลงกันได้อะคุณตกลงกันมาอย่างนี้แล้วอะ ศาลจะ ไปเป็นไอ้เข้ขวางคลอง คู่กรณีที่ดีกันได้แล้วทำไม ฮะมันเหมือนศาล เขาเรียก มันเหมือนที่ปรึกษาเว้ยมันเหมือนเพื่อน เพื่อนเลิกกับแฟนมาไอ้ทะเลาะกับแฟนมา กูบอก มึงเลิกเลยเหี้ยผู้หญิงอย่างเงี้ยหาใหม่ได้เยอะแยะ พรุ่งนี้แม่งคืนดีกับแฟนมึงเป็นอะไร มึงหอนมึงเป็นหมา เพราะฉะนั้นศาลเหมือนกันวันนี้คุณทะเลาะกันกัดกันเงียบเงียบเงียบฟ้องศาล วันมะรืนคุณบอกคุณคืนดีกันได้แล้ว แล้วศาลเขาจะมาเห่ามาหอนให้คุณทำไม เขาก็มักจะปล่อยเลยตามเลยตามที่คุณตกลงกันได้ โอเคนะ เห็นภาพนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ได้ความรู้เรื่องการไกล่เกลี่ยในคดีแพ่งนอกศาลทำได้แต่ไม่แนะนำให้ทำ ใครชอบคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็แวะมาคอมเมนต์ คุณเคยมีประสบการณ์ในการไกล่เกลี่ยคดีแพ่งนอกศาลบ้างหรือไม่ แชร์ประสบการณ์กันได้สำหรับวันนี้ขออนุญาต สวัสดีครับ